สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 พาพี่น้องมาชมบรรยากาศช่วงเช้าๆ คือเก่าหั่นล่ะครับผม อากาศครึมๆ คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ท้องฟ้า มาเบิ่งพ่อใหญ่แหล่ยามลอบยามไซ มาลุ้นทิดแสงยามเบ็ดพุ้นพี่น้อง กำลังสาวออกไปอยู่พ่อใหญ่ทิดแสง มาลุ้นพ่อใหญ่แหล่ยามลอบ หลังนี่เพิ่นได้ปลาหยังเกาะ ปลาดุกมูลตัวหนึ่ง ปลาดุกมูลน้อยพี่น้อง บ่น้อยแล้วก็ตัวใหญ่เติบมาแล้ว นั่งลงได้บักหล่า นั่งลงได้ นั่งลง นั่งลง ทิดแสงสาวออกไปล่ะ เส้นนี้บ่หมาน เพิ่นว่าเส้นนี้บ่เคยถืก แต่ว่ามันก็ได้อยู่เรื่อยอยู่ดอก เส้นละโตละใด จับเสือกได้หั่นหำเอ้ย เบิ่งเด้อ พ่อใหญ่สิถิ่มลอบได้ เฮ็ดเสือกผูกแอวมันไว้โลดได้บาดนี่ ใส่คันเรือหั่น จองไว้ซะก่อน อันเด พ่อใหญ่ถิ่มละ มาลุ้นหลังที่สองกันอีก ไปได้ทิดแสงเอ้ย ยังยึกยังยักอยู่บ่หั่น ห่วยเว้ย ฮะ บ่มีหยังเลย บ่มีหยังเลย อยู่ทางนอกพุ้นพี่น้องเอ้ย ลุ้นพ่อใหญ่แหล่ มื้อนี้สิพาลุ้นบ่าวสวยเด้อมื้อนี้ บ่าวสวยไปไสล่ะ เพิ่นยามลอบหรือบ่ ลงไปยามลอบบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้ว ยามลอบกุ้งเด้
บ่ ย่านมันไปยามลอบก่อนที่มันลงไปพุ้น สิไปลุ้นบ่าวสวยนำมื้อนี้พี่น้อง ลุ้นพ่อใหญ่แหล่แล้วซะก่อน บ่าวสวยบ่ได้ไปลุ้นง่ายดอก เพื่อเพิ่นสิมาเสียบเบ็ด ต่วยต่วยอยู่หั่นละ นาน เอา ยกโป้ยกมือใส่พ่อใหญ่เด้อหั่นน่ะ สิเอาไปลงยูทูบ เจ้าไปเปิดเบิ่งเด้อ โอ้ มื้อนี้พระเอกรูปหล่อตัดผมนักเรียนจัดเลย เพิ่นสิไปโรงเรียนแล้วมื้อนี้เนาะ อยู่อนุบาลใดล่ะเจ้าหั่น เอา ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นอีก ลุ้นอีก หลังนี่บ่ถืกปลาคัง พุ้นถืกแล้วอยู่ทางนอกพุ้น พ่อใหญ่แหล่พุ้น มันสิออกละหั่น ปลาสิหลอดออกละพุ้น ติบ่ตัวน่ะ ปลาขะแยงบ่ ขาดบ่ ขาดไส
ต้นขาดนี่เบิดนี่
ห่วย ต้นมันเว้าบ่ได้แล้วต้น
ก็แล้วแล้ว
แล้วแหล้ว หาแต่ต้นล่ะ
สิได้หาเลาะต้นไผ่แล้ว
ต้นบ่มีพอต้นเนาะนี่เนาะ เอาแรงจะเอาลงมาใส่มัน <laughs> พวกนี้พวกอาชีพหาปลา บ่มีเวียกหยังก็คือถาง ถางไปถางมาก็แปน เอาถิ่มลงพ่อใหญ่แหล่ โอ้ เรือไผนอข้ามมาวำวำเนาะ หมอดามบ่ โอ้ย มานแล้วเว้ยเธอ บ่าวสวยใส่สองเส้นบ่ บ่าวสวย โอ้ย เพื่อสิเสียบแล้ว มื้อนี้ว่าสิไปลุ้นดึงลอบดึงไซแน่เด้นี่ สิผูกเรือถ่าอยู่พุ้นละ มาลุ้นพี่น้อง ลุ้นปลาอีตู่
แรงไหม
บ่ได้ยามตอนแลงหั่น ฮะ มาลุ้นลอบพ่อใหญ่แหล่ ยังเหลือหลังหนึ่ง เอาร้องเพลงมาลา ร้องเพลง โตอยู่อนุบาลใดเด้อโตฮะ อนุบาล 2 ปีหน้ามาขึ้นอยู่อนุบาล 3 นำบ้านพ่อใหญ่พี้เด้อ โรงเรียนพ่อใหญ่อยู่พี้เด้อ ปีหน้านี่พ้อกันละโตกับเฮา
ยามเปียกนำพ่อใหญ่แก่เลยพอดี
เออ เลยพอดีแล้วเว้ย เออ เออ
ญาติตกใส่หัวนั่นแหละลวงเลย
บ่มานว่าซั่น บ่าวดามว่า เอาลาวขึ้น พ่อใหญ่แหล่ลาวขึ้น
โอ้ย บ่ถืกดอก ตกหวยพอดี
บ่มาน บ่มานบ่ โอ้ย บ่าวดามมาแต่ใส่เบ็ดฝั่ง สปป. ลาวพี่น้อง บ่มาน บ่มานบ่ว่าซั่น เป็นได เม็ดจีรี บ่มานนี่แหละพ่อใหญ่แหล่ ถ้ามาลุ้นของบ่าวดามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ให้บ่าวดามยามเบ็ดแล้ว พ่อคำเพชรจั่งสิไปถ่ายดึงลอบอยู่ ลอบอยู่พุ้นห้าหกหลังพุ้น บ่าวดาม บ่าวสวยไหม บ่าวดามกำลังขับเรือเข้ามาพุ้น มาแต่ใส่เบ็ดฝั่ง สปป. ลาว อันนี้คือบรรยากาศช่วงเช้าๆ ของวันที่ 21 กรกฎาคมเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่จังหวะพี่น้องเฮามายามเบ็ดยามลอบ สวนกันสวนเสียนสวนเสียนอยู่ซี้แหละ บรรยากาศยามเช้าๆ พ่อคำเพชรยามแล้วล่ะเบ็ด ยามแล้วแล้วเพียกสองเส้น ได้ปลาตุ่นสองโตหั่นพี่น้อง ได้ปลาตุ่นน้อยสองโต พ่อคำเพชร พอได้ลุ้น ไผเว้ย เว้ย ทิดแหวบ่เว้ยหั่น ทิดแหวบ่ เสื้อเขียวๆ อยู่ใต้พุ้น อ่ะ พี่น้อง จั่งไปลุ้น เออ ฮะ โอ้ย บ่าวสวยสูนแล้วเว้ย เฮ้ย สูนแล้ว สูนแล้ว โอ้ โธ่ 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 ว้าว ปลาตูนใหญ่แก้มแดง อุ้ย พี่น้องเอ้ย บ่าวสวยมานล่ะ เบิดใหญ่เลยเนาะ บ่าวสวยเนาะ โอ้ สูนนึกเดี๋ยวเพิ่นยามเบ็ด ปลาปากแดงใหญ่ อุ้ย เออ คือกันก็ลาบปลาตองปลานี่เฮานี่ล่ะ ปลาอีตูอีกำนี่ล่ะ โอ้ บ่าวสวย เอาเนื้อมัน เอานั่นลอกหนังมันออก เอาเนื้อมันและลาบผัก โอ้ย เนื้อหอมห่วยๆ แล้วพ่อใหญ่ หวานจ่อยๆ ได้ เนื้อมันหอม มันก็ออกไปทางสิ้น รสชาติไปจังซั่นแหละ คือกุ้งนี่ละ มาลุ้นบ่าวสวยกันพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง พ่อคำเพชรนำมาถึงถิ่นคนหมาน บ่าวเว นำมาถึงถิ่นเลย เพิ่นคนหมานพี่น้อง เออ หลังนี่ถืกปลานางน้อยตัวหนึ่ง บ่เอาเนาะ อุ้ย บ่เอาได้อพี่น้อง เบิ่ง จักหลังแล้วนี่ อุ้ย พี่น้อง มีแต่ยามโหล โธ่ ปลาคังก็มี ปลาคังหางแดง บ่าวเวพุ้นพี่น้อง ไปกำบ่มีพอโต ปลาคังหางแดงก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่าวเวหมานคัก มาลุ้น มาลุ้น มาลุ้นบ่าวสวย ซื้อ 4,000 เครื่องเฮาหั่น เทิงหาง ซกครบชุดละ มาใส่โลดละ
4,000 บ่
ให้ลุ้นเบิ่ง บ่าวสวยสิหมานบ่ ถืกบ่ปลายามลอบยามใส่นี่
โอ้ย ปลาบ่เข้ามันเป็นจังไดวะ ทุกปีมันบ่เป็นจังซี่ได้อยู่นี่
โอ้ย มันก็ถืกด้วยปลาเคิงหางแดง ถืกแล้ว น้ำซ้ำนี่แหล้วมันถืก
ปลายังเบิดเลยเด้
เดี๋ยวมันขึ้นไปกว่านี้สิมีหม่องใส่เนาะ มันถืกแล้วปลา น้ำซ้ำนี่ น้ำหลิ่ว ปลามันวัดเข้ามานี่นี่ วัดมาปากของหน้านี่มันก็ขึ้นมานี้ ตั้งบ่มีปลาแน่แล้วปีนี้ หรือขึ้นมันขึ้นอยู่นอกพุ้นบ่ ปลาอย่างดี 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 โอ้ย บ่าวสวยตั้งบ่มานี่เลยเว้ย
เป็นจังได
บ่คือบ่าวเว บ่มาน บ่มีปลา
เขาก็ถืก
บ่ถืกเลย
ลอบก็ห่างละ
ลอบห่างละ
เก่าละ
เขียนมัน เขา ถ้าปลาเข้าไปในหั้น ปลาเคิงตัวละ 3-4 โล มันก็เกลี้ยงมันเองดอกหวา
เกลี้ยงหั้นแหละ
เนาะสวย มันเข้าไปดิ้นไปดีดไปส้นนั่นส้นนี่ บ่มีดอกกี่เหอะ
บ่มีดอก
บ่มี อ่ะ พี่น้อง มาลุ้นหลังต่อไป ฟังเด้ <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อสวยโต ถ้าเบิ่งกกเดือมันโหงอยลงน้ำเด้อ อีก 50 ปีพุ้นล่ะ <laughs> เพราะน้ำโขงมันสิเซาะเข้าไปเด้ มันก็โหงอยแล้วเว้ย อดเอาอีก 50 ปีเท่านั้นล่ะ 50 60 พุ้นล่ะ
บ่ได้เห็นนำเขาดอก
<laughs> จักไผแล้วเว้ย เอามาลุ้นกันอีกพี่น้อง สิมีบ่ปลา เลาะปลาใส่ ก็เลี้ยงกันเสียหลาย แต่ขึ้นมานี่บ่ถืกลังหนึ่งก็ลังหนึ่งนะ ปลามันห้าหกเจ็ดลังอยู่ในนี่ น้ำหอมเดียวนี่พี่น้องเอ้ย เอาลุ้น ลุ้น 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 บิดขึ้น บิดขึ้น มีอยู่บ่ปลานี่ อ่ะ บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มี บ่มี ต้องบ่ถืกพอโตอีหลีนี่ เขามาแวะยังถืกเว้ย อยู่ใต้ อยู่ท่ากะเลนี่ก็ได้ มิดจีรีพี่น้อง เอ้า บ่มาน บ่าวสวย